แล้วถ้าภิกษุ สงเคราะห์ช่วยเหลือชาวบ้านนี่ถือเป็นอภิสมาจารว่าได้ป่ะฮะ
ช่วยยังไง
อ้าวช่วยไงอย่างเช่น ช่วยรักษาโรคหรือช่วยอะไรเนี้ย อ่า
ชัดเจนชัดเจนอยู่แล้วว่าภิกษุจะเป็นหมอยาไม่ได้เป็นมิจฉาอาชีวะสำหรับภิกษุ อย่างนี้ไม่ได้ช่วยชาวบ้านแต่ว่าช่วยให้ชาวบ้าน หวังลาภสักการะกลายเป็นหมอไปแล้ว
คือ
ห้ามเป็นมิจฉาอาชีวะ
คือ
สัมมาอาชีวะก็คือในเรื่องของบิณฑบาต
คือไม่ได้เป็นหมอคือแต่อยู่ในเนี่ยสงคือช่วยช่วยเหลือในการรักษาอะไรพวกนี้
ถ้าเป็นบิดามารดา
อ่า
ถ้าเป็นญาติถ้าเป็นโยมอุปัฏฐากถ้าเป็นคนวัด ปรุงยาให้ได้แต่นอกนี้เป็นอาบัติทุกกฎ
อย่างเช่นช่วยน้ำท่วมช่วยอะไรเนี่ย
ช่วยน้ำท่วมไปช่วยยังไง
อ่า
อ่ะช่วยช่วยยังไง อ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ใครใครดูว่า
มีตัวอย่าง
ที่ อย่างเช่นตั้งสถานบำบัดพวกเป็นโรคอะไรต่างๆอะไรเนี้ย
ก็ไม่ใช่หน้าที่ภิกษุ
ไม่ใช่หน้าที่ภิกษุ
ภิกษุมีหน้าที่อะไร ภิกษุชาวบ้านมีหน้าที่บำรุงภิกษุด้วยปัจจัยสี่ภิกษุมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่สอนธรรมะ ให้แก่ชาวบ้าน สมัยพุทธเจ้าพระองค์ทรงไปช่วยชาวบ้านไหมก็มีทุพพิกภัยเกิด พระองค์ทรงช่วยในเรื่องของไปหาอะไรไปแจกเขาหรือเปล่าก็ไม่ได้ไปช่วยแต่พระองค์ทรงแสดงธรรมะ นั่นคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของภิกษุที่จะสงเคราะห์ชาวบ้าน ด้วยเมตตา ด้วยกรุณากรุณาคือชาวบ้านน่ะ ไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมก็สอนให้เขารู้ความจริงของสภาพธรรมถ้าเขาไม่รู้ความจริงนั้นเขาจะเพิ่มโลภะโทสะโมหะที่ไปของเขาก็คืออบาย ฉะนั้นต้องทำให้เขาพ้นจากอบายกรุณาแปลว่าให้สัตว์พ้นจากทุกข์ คือทุกคนที่ยังไม่บรรลุธรรมเนี่ยเป็นผู้ที่ยังตกอยู่ในทุกข์ในวัฏฏะไฟคือโลภะไฟคือโทสะโมหะเผาอยู่ทั้งนั้นเลยไม่พ้นไปจากวัฏฏะไปได้ แม้จะทำกุศลที่ประกอบไปด้วยที่ไม่ประกอบไปด้วยปัญญาก็จะต้องเป็นไปในวัฏฏะอยู่ดี ฉะนั้นนี่แหละคือผู้ที่ตกทุกข์ พระมหากรุณาธิคุณก็คือพระประสงค์จะให้พ้นจากทุกข์เหล่านี้ไปสู่สันติคือความดับ ไฟ คืออกุศลทั้งปวง ท่านเรียกว่านิพพานะแปลว่าดับแปลว่าเย็นพอดับอกุศลโลภะโทสะโมหะแล้วก็เย็นไม่ต้องเกิดอีกนี่คือหน้าที่ของภิกษุชาวบ้านสงเคราะห์พระภิกษุด้วยอามิสก็คือปัจจัยสี่พระภิกษุสงเคราะห์ชาวบ้านด้วยธรรมะคือให้รู้ความจริงคือให้เกิดปัญญาละคลายความเป็นตัวตนสัตว์บุค